กินขนมฟันหลอนะ
เดี๋ยวน้องก็จะไปแปรงฟันแล้ว
เอ้าเฮ้ย
ครับ
ใครอยู่ข้างหลังอ่ะเฮ้ยเฮ้ยใครข้างหลังอ่ะเฮ้ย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 ไอ้
ไอ้เหี้ย
จ๊ะเอ๋เฮ้ยเฮ้ย
เอาไข่มาจุกนะน้องนะ
เฮ้ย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 ส่งจูบส่งจูบหน่อยส่งจูบหน่อยจูบโอ้โห เอ้ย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 เดี๋ยวโชว์ฟันหน่อยโชว์ฟันหน่อยโชว์ฟันหน่อย
ดูทำหน้า นี่ มีเขี้ยวอะ
ยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยโชว์เขี้ยวเอาเดี๋ยวขนมหกวาย เอ้ยเดี๋ยวดูไอ้ดิดวายโอ้ยหล่อจังเลยเอ้ย
ดูดิ โอ้โห
วายโอ้ยสูสีครับสูสีคู่นี้สูสี
เกี้ยวดีเกี้ยวดีน้องนะระวังโลน
วายอะไรกินอะไรน่ะกินอะไรน่ะ
ยำลายย่อยได้ใหญ่อะ
อย่าบอกนะกินเฉาก๊วยอยู่อะ
อ๋อกินขนม
อ๋อรอนึกว่ากินเฉาก๊วย นึกว่าเอาเฉาก๊วยไปต้มกินแล้ว
น้องนินเอาวางไว้ที่โต๊ะอะลูก โต๊ะหนังนะ
วางไว้โต๊ะดีๆจ้ะ
วางไว้โต๊ะดีลูกแล้วนอกจากทำกับบ้านกัน
อ่าเต้นนี้เต้นนี้ตั้งตังตรงติ้งตรงตรงตังตรงติ้งตังติ้งตังหลังตองเอากระเด็นนะ
เออ นั่นแหละ โอ้ย
อ้าว ตรงตังติ้งตรงตุยตังตรงติ้งติวติวติวตูตูตูตรง
เอาวันนี้ใส่ชุดพล่าเหรอ
<laughs>
น้องดา
อ่า เรียกกิ้งมาอีกแล้ว อ่า
เอาทำกับบ้านแล้วยังลิ้น
อ่ากิ้งมาอีกแล้วเอากิ้งอีกรอบนี่เอากิ้งอีกแล้ว
ทำแล้ว
ว่า
แล้วแล้ว
ตองตั้งนิ่งตองกิ้งตองเอากิ้งกิ้งกิ้งเอา
อย่าลืมแปรงฟันนะครับ
เอาตรงตาลีตองเอาเอารอเด็กโอ้โหไม่มีฟันล็อกเอาไว้
ขนมโลน
อ้าวกิ้งมาอีกแล้วตรงมาลุกขึ้นมาอีกแล้วรอบที่สามตรงล่างนี้ตรงตุยเตาตรงเอากิ้งเป็นรอบที่สี่แล้ว ไม่ไหวแล้วบ้านนี้
แล้วมีวางไหมคะ
ตรงตั้งนี้ถ้ารอบที่ห้านี่เราโรงพยาบาลต้องมารับไปแล้วตั้งตั้งนี้ตาโตตุย
โอ้ยไม่อย่ามาเมิง
เอาเอาเอาค้างอีกเอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่เฉยเออหายแล้วเอาตรงตั้งนี้ตรง
จำเป็นแล้วปะ
เอานี้ติวตรงตัง
เอา
น้ำอบ โอเคเออตรงตรงตัง ตองติงตองไม่มีใครกิ้งเลยใช่ไหมตองตังติงตุยต่ำตุง ตุงติงตังติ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 งตังติงตังติงเพลงอะไรวะเนี่ยติงตองเอาลบไปแล้วรอบที่ห้าแล้ว
ได้ยินก่อนดิ
ลบทั้งวัน <laughs> แม่บ้านนี้อยู่คณะอะไรคณะหมูกรอบ คอนเซ็ปต์คณะไม่หาก็หาว โต้เอาเอาโอ้โห
ไอ้โห
ร้านนี้ไม่ต้องกินเหล้าก็เมาได้นะครับผม ตรงตั้งติงตองติงตังตั้งติงอ้าวล้มมาแล้วรอบที่เจ็ดนะครับ
พี่ พี่ว่าไม่ไหน
ตองตั้งตองตุยเต้าโต๊ะรอบที่แปดนะครับ <laughs> ไปจบ
ต้องได้มาทอดถุงเท้าออก
ตรงตั้งติงตองตุยเต้าตั้งติงตองติงต่อรอบที่เก้าแล้วครับผม
โอ้กระโปรงปิว
ไปเรียกโรงพยาบาลได้แล้ว
<laughs>
มารับยาช่องสอง ตรงตักตรงตังตรงตักอืม
เอาหมดแหงแล้วอะ
นะเดี๋ยวมันเมื่อยมันก็เลิกไปเองอะ
<laughs>
<laughs> ตึงตังตึงตังเตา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 ละลายพฤติกรรมนะเอาเตาตึงตรงอ่ารอบที่สิบเอ็ด เอ้ยชีวิตจะมาเจออะไรแบบนี้
<laughs> ล้ำก็ขนม อ่ะน้องดาปีวิน ขนมล้ำก็ขนมอย่างจือขนมอย่างเอาไม่อย่ามาเบอร์
ล้ำ
ล้ำล้ำที่อีกะเด็กล้ำวง ล้ำวง
น้ำวง เดือนที่ชอน้ำก็นองเต็มจุกกระดุย
นึก ลำวงจะกระโต
อ้าวรอบที่สิบสามไหมจบ
<laughs>
เอารอบที่สิบสี่ ตังตังติงตุยเตาตองเต็งตอง เต็งนงเต็งนงอ้าวรอบที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ยเตาตุยนะเตาเตาตรงตุยเตาตรงเต็งตองเต็งตรงตุย
สิบสี่ ค่ะ
ตรงตรงตุยเตาเต็งตรงเต็งอ้าวรอบที่เท่าไหร่แล้ววะ
สิบหกอะ
ตรงยังไม่เหนื่อยยังยังยังไม่เหนื่อยยังติงยังต้องกันอยู่ ผมไม่ได้ติงหนูไม่ได้ต้องรวมกันหนูไม่ใช่ติงตอง
ไม่เอาเบอร์มันฟอกลูก
อืมเน็ตไงเน็ตไม่เป็นไรหรอก ก็หาย ตุ๊บโอ้โหนี่ครับนี่ครับมีท่ากระเด้งดึงด้วยโอ้โหโอ้โหมีท่าเด้งดึงด้วย มีท่าเด้งดึงด้วยโอ้โห
หนูไม่รู้
ใครทำใครทำได้ท่าแปลกกว่ากันชนะมา นี่เอาไปเจ็ดคะแนนครับผมนี่โอ้โหนี่
เดี๋ยว
นี่
เดี๋ยวมันสำลักขนมแล้วนะ
นี่ ตุยเตานี่นี่นะครับ นี่มีขนมครับโอ้โหมีขนมโอ้โห
เราไปกินข้าวนะ
สายกินเลยครับ
น้องนี้เอาถังขยะตัวให้ถุงอ่ะไปขวางขยะตัวครับ
เอาขนมมาจากไหนครับเนี่ย
ซื้อก็ เอาไหนมาขนม เอา
ตุยเต้านี่เป็นไงครับกินไปเต้นไปนะครับผมเด็กสมัยนี้เอากระเด้าเลยนะครับโอ้โหเอาเอาโหกระเด้าลงกระเด้าเลย
<laughs>
เอาเลยให้กล้องพังไปเลยเออนะเอา ว้าว
นิ้นอย่าลืมเอาถุงใส่ขยะนะครับ
ไหนเฉาก๊วยอยู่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 ไหน ใครหาเฉาก๊วยเจอคนนั้นชนะ ใครจะว่ามาแล้วเฉาก๊วยเฉาก๊วยเต้นกันเฉาก๊วยมาเต้นกันเต้นกันเฉาก๊วยเอ้าเป้าตุ้ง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 
เดี๋ยวเราขอ
ตุ้งตุยตุยเฉาก๊วยบอกกูตายเนี่ย
เอาเอาปล่อยมาเลย
เฉาก๊วยจะรอดไปเนี่ยอยู่กับเด็กพวกนี้เตาตากิตุยเตาเอ้าเต้นไหม
อยู่ไขมันถุงไม่ต้องดาน่ะ
เต้นเอา เอาให้จอแตกเลยเอาตุยตังตึงตึงตึงตุยตังตงติงเตาตึงตึงตุยดีเอามาไอ้นะให้จอแตกเลยเอาให้จอแตกไปเลยเอา เออ
อืม
คือได้ที่นี่เนี่ยเอาให้จอแตกเลยจอนี่นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่นะนี่นะนี่นี่เอาเอา
เดี๋ยวขนมตก
เออ เอา เออเอาเข้าไปเอาเข้าไปเอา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 เดี๋ยวกระดูกกระเดี่ยวก็หลุดอ่ะเอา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 เดี๋ยวก็ขนมปังฟาดหน้าตัวเองอะนะเอาเอาเอา
อ้าวติ๊ดติ๊ดใส่มา
ตู้โอ้โหนี่ครับท่าสะบัดตูดครับผม โอ้มีแววมีแววมีแวว <laughs> เป็นหรือเปล่าฮะอยู่ดีท่านั้นน่ะเป็นหรือเปล่าเออเออไปดูจากไหนมาน่ะโอ้โหดูดูดูเออเนี่ยเออเนี่ยเออเนี่ยท่าจับเข่าขยโยกตูดอ่ะเออเนี่ยเออเนี่ยชัดแล้วชัดแล้ว
เนี่ย
เออใช่เปล่า เออ มุกขามุกเล่นมุก
เดี๋ยวขนม
ไอ ไอดินไม่เป็นหรอกฮะ
ขนมตกปาก
ไอดินเป็นผู้ชายนะฮะ นี่นี่ถ้าจับเข่ากระดกตูดโอ้โหได้ถามตัวแต่เอาเอาอันนี้ครับถ้าเราปวดเอวนะครับเราก็ทำท่านี้นะครับ ตึงตุงตุ้ยเต้าเอาไอ้นี่ก็โยกตัวไอ้นี่ก็กระเด้าเอาเอาเอา ยงโยงเอาไอ้นี่โยกตัวไอ้นี่ก็กระเด้าเอาเอาไอ้นี่โยกตัวไอ้นี่ก็กระเด้าเอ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 า เอาเอาเอา ตุง อ้าวมีแบ่งนะแบ่งลักษณะเหมือนมีน้ำใจแต่ไม่ใช่กินไม่ไหว <chuckles>
ไม่กลับบ้านน้องดา
เอาเอาโอ้โอ้โอ้โหอันนี้ครับเราจะบริหารเอวนะคะ
โอ้ไปเปิดเสื้อ
ปึ้งนี่ท่าใหม่ครับผม ไอ้โหท่าใหม่ครับท่าใหม่
ไอ้ชกมวยแล้วชกจะได้ชกมวย
ท่าใหม่
ชกมวยชกยังไง
เออนะฮะนี่ครับนี่ครับโอ้โหเป็นไงครับ นี่ท่ายังไงครับโอ้โหเป็นไงครับท่าทำร้ายตัวเองได้นะครับผม โชะนี่ครับนี่นี่นี่
ยกทีนี้กะเอาเข่ากะยกเข่าน้องดา
ปั๊บเตะครับโอ้โหเตะซ้ายเตะขวานี่ครับเอาที่แชมป์มวยวันในอนาคตนะครับผม นี่ครับ
โอ้ย
นี่ครับผมอ่าอ่านี่ครับแชมป์มวยวัน
น้องดา
แชมป์วันอนาคตนะครับทั้งมวยหญิงแล้วก็มวยมวยหนุ่มนะครับ นี่ครับว่าที่แชมป์วันนะครับเออเอา
ยกเข่าไปได้ยกเข่าไปได้
เอาโชะนี่โอ้โหเอา
โอ้ย เดี๋ยวโดนน้องนะ เอาเอาไปกะ ตอกตอก ตอกไป
นี่เอาเอาเอา
เอาเอาเอาพอละเดี๋ยวนี้
เอา เดี๋ยวโดนโทรศัพท์
เดี๋ยวโดนน้องซับนะลูก
เอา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 เข่าเป็นแผลเนี่ยไปโดนอะไรมาเนี่ย
น้องดา น้องดาไปโดนอย่างหนักหัวเข้า
เข่าเป็นแผลเนี่ย
ไหนฟอล
นะเดี๋ยวดูเข่าสิเข่าไปโดนอะไรมา
ไหนฟอเข้าแล้ว พอเข้าน้องดาแล้ว
เข่าเป็นแผล <laughs> ไป
ไปแย่อย่างมา
ไปโดนไปเล่นหยางมา
โดนอย่างมา เต่าเหมือนกัน
โอ้โหนักนักรบต้องมีบาดแผล นักรบย่อมมีบาดแผลนักรบสายซน <laughs> นี่นะครับก็เพราะหนูเป็นแบบนี้ไงค่ะหนูเลยต้องมีแผลค่ะเพราะหนูเป็นอย่างนี้แหละค่ะ
<laughs> โอ้โอ้โอ้ <laughs>
<laughs> ถ้าหนูเป็นอย่างนี้ไงคะ
เอาเอา
หนูก็ไม่รู้สึกเจ็บหรอกค่ะแผลเล็กน้อยค่ะ
โอ้ย
เจ้ากล้วยช่วยเจ้า
แล้วเลิกไปดิ
เอวายไม่มาเหรอ
อือหือ น้องนินพี่วาไปไหน
เอวาไม่มาเหรอ
พี่วาไปไหน
พี่ว่าเฮียนวิเศษ
เออ
อ๋อ
พี่วาไปไหนก็
เรียนพิเศษ
อ๋อแล้วไปดินเนาะไปดินมาเรียนพิเศษกะ
พี่ว่าเฮียน มาเฮียนเฮียนแบบเป็น
แล้วเห็นมันไปได้กับมันเฮียนกันทำกันบ้านกัน
วันนี้ใส่ชุดสีชมพูเหรอ
อืมไปพละไปพละ
ทำไมอ่ะ อ๋อ โชะอะเชะอะเชะอะโชะเอ้าโอ้โห
เออ เออ ต้องนะลูกบ่ต้องยกขาละพอละ
เอ้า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 
พอแล้วบ่ต้องยกแล้วนะบ่ต้องยกแล้ว
เออ ไหนมารยาทมารยาทไทยทำโอ้โหนี่เต้นเลื้อยครับเป็นตัวหนอนครับตัวหนอน
ส่ง
เป็นหนอนชาเขียวครับโอ้โหตอนนี้กำลังเลื้อยใบไม้โอ้หนอนชักครับหนอนชัก หนอนชักนะครับโอ้โหตอนนี้กำลังเลื้อยขึ้นใบไม้นะครับ ตอนนี้กำลังเลื้อยขึ้นกินไปกินยอดอ่อนนะครับ ไหนพอมาเจอใบไม้ทำไงเจอใบเจอใบไม้ยอดอ่อนกินยังไงหนอนกินเอาแล้วครับเอ๊บเอ๊บ อ่าหนอนชักกระเดวครับหนอนชักกระเดว ชักแงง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  แงงโอ้โหกำลังกินใบไม้อยู่เหรอครับอ๋อกินกระเป๋า หนอนกินกระเป๋า หนอนหนอนกระเป๋าเหรอครับ หนอนหนอนอ๋อ
โอ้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 ย
โทรศัพท์โทรศัพท์
ระวังโทรศัพท์น้องดิ้นอย่าไปใกล้
วางไงดี
อยู่ห่างๆซ้ำน้อยไก่ไปใกล้มันกะลูก
เอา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 หนอนมีฟันแท้ปะนะไม่มีฟันด้วย
โอเคอีทก่อนน่ะ
โอ้ย
เออเอากระเป๋าไว้ดีกระเป๋าไว้ดีระวังอย่าโดนโทรศัพท์นะครับ อันไหนพ่อกระเป๋าเราอย่างนี้ อันนี้รูปอย่างนี้นี่สไปเดอร์แมนเหรอ ฮะสไปเดอร์แมนนะ
ไหน
แล้วตาไปไหน
ใส่พระซะด้วย
เออตาไปไหนลูกโอ้ยเอาตั้งไว้อะไรเนี่ย
เอา
อ่ะไปไหนอ่ะ อันนี้ไปไหนครับ
ไปคุยกิจจลักษณะไงเริ่มเหนื่อย
<laughs> ไปไหน ตาไปไหนตาอยู่บ้านเหรอ
แล้วก็
ฮะ อย่างก็
ไหนดิพาไปไปดูดิไปชมวิวรอบบ้านสิ
โอ๊ยโอ๊ย
เดี๋ยวนะถือดีอะลูกมันตาลายอะถือดีถือดีน้องนิ้น กลับมานี้แม่
อันนี้ทำไม่ดีไหมได้นี่ทำไม่ดีครับ ทำไม่ดีไม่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 แกว่งไม่อะไรครับ
ย่าดีๆอย่าลึก
ไม่แกว่งไม่อะไรครับไอดิน
แม่ดูแล้วมันร้ายตายอะลูกกลับดีๆ
อย่าอย่ากวนแม่อย่ากวนแม่
เออมันหันหน้าซะอีกอะลูกเออหันหน้าดีๆชัด เอาตาอยู่นั่นก็
อันนั้นไปไปปรับพัดลมก่อนนะ
อะไรอย่างก็
ไปปรับพัดลม
เป่าพัดลม ตาตาไปไหนตา
เสียบละ
เอาตาอยู่ไหนลูก เออเอานี้ไปส่องเพดานเหรอ
แล้ว ยายยายเจ็บ
แล้วเปิดจ้างก็หนัก
มาจ้าง
อันดาคุยกับป้าเร็วตั้งโทรศัพท์ดี
เอาเราตั้งโทรศัพท์ดีๆลูก ตั้งหันหน้าดี
ๆเออหันหน้าดีๆเออ
เออเออนั่นจ้าเออนั่นเนาะตั้งดี
มาจ้างเจ็บไหนนะ
ๆไหนนะ
จะเล่น
ยายยายอยู่ไหนมา
เออไอ้ดิมาแย่งน้องอีก
เออ อดิน ดินให้น้องกำเป็นกันลูกเราไปแย่งกันกันลูกเดี๋ยวมันรู้นะ กำดีๆกะ ก็น้องพอตัวกะ
อะไร
เดี๋ยวปั๊บเปิดก็เอามาได้
<laughs> ไว้ฟอได้กับว่าตาเนี่ยจะยายเนี่ยจะได้ฟอได้กันลูกว่ายายเสียบตั้งไหน
ทำไมมันมาได้อ่ะ
จะเสียบ
ไหนไอ้ดินตายอยู่ไหนตายอยู่ไหน
ตาอยู่ไหน พอตาแล้ว
หนู ยายเปิดทีวีตัวแรกอะ
ฮะ
เปิดทีวีตัวแรกอะ
อะไรอย่างก็
เปิดทีวี
เปิดทีวีได้ก็
เปิดทำไมอะคุยกับแม่อยู่
แบบโดนฝนนะ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวแปลงอยู่เนาะ
เอาจะพอการ์ตูนจ้าอันนี้จะพอการ์ตูนเหรอ
รักก็
ใช่
ไปอาบน้ำก่อนปอ
ได้เหรอ
อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนปะอาบน้ำก่อนปะ
มาแล้ว
นะอาบน้ำเดี๋ยวจะพูดมาละอยู่เลย
อาไปแล้ว
โกหกแล้ว
ฮ่าแต่แกน้องยังใส่ชุดนางเดินไม่ก่อนเลย
กลับไปอาบน้ำก่อนกะเดี๋ยวก็มาฟอทีวีจ้ะ
เชื้อโรคไง
เชื้อโรคอ่ะมันเหนื่อยเหงื่อ
แบคทีเรีย
เหงื่อทั้งวันแล้วลูก
น้อง
หนูกินจะมาป้ากัน
ไปอาบ เอา ไปถอดเสื้อผ้าก่อนไปลูกไปไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวก็มาฟอ
แล้วเวลาวางโทรศัพท์จะวางกับพื้นด้วยเดี๋ยวเผลอเหยียบ
ห้ามวางกับพื้นนะห้ามวางห้ามวางโต๊ะ
โทรศัพท์ ต้องวางมันที่สูงโต๊ะ
นี่ก็ครับ
จะใช้แล้วค่อยเอามา
โอเคก็
เวลาวางอย่าวางกับพื้นเด็ดขาด
ห้ามวางพื้นเดี๋ยวไปย่ำใส่มันจะแตก
เออ เผลอเหยียบได้
เข้าใจก็
มันแพง
นี่ก็ครับ ฮะได้ยินไหมอู้ก็ ได้ยินแล้วอย่าวางไว้พื้นถ้านอกจากไปไหน
ให้เขาพูดเองเนี่ยเวลาวางวางตรงไหน
ห้ามวางไว้ตรงไหนฮะห้ามวางถ้าอย่าไปไหน
วางตรงไหนโทรศัพท์ครับ
วางไว้ไหน
นี้ก่อนอะไรนี่
ฮะ
แม่นี้ก่อนอะไรเนี่ย
มีกาแม่ถามว่าถ้า ถ้านอกจากไปไหนเนาะเอาโทรศัพท์วางไว้ไหน
ต้องเอาให้ยาย
อืมให้ย้ายหรือวางไว้บนโต๊ะ ห้ามยางพื้น เดี๋ยวไปย่ำใส่มันจะแตก
อ่าตอบ ตอบใหม่ตอบใหม่
เอาตอนแม่
เอาให้ยายหรือวางไว้บนโต๊ะที่สูง
เอา อืมวางไว้บนโต๊ะหรือให้ยาย
ห้ามวางที่พื้นเด็ดขาด
หาแล้วหาลายนี่เจอกะ
แม่อยู่ไหนวะฮู้ น้องถือดีๆกับน้องนี้แม่ตาลายอะ
แล้วน้ำอบจะจิ้ม
แต่พอตุ๊กตา
อ๋อ
ที่ของไอดินดูเมื่อกี้อยู่ตรงไหน
ใช่ก็ให้ไอดินทำตามน้ำอบไงไอดินหาเก่ง อ่าให้ไอดินหาตามแม่เนี่ยไอดินหาเก่ง ช้าๆดิให้ดินหาก่อนดิ
ไอดินมันหาได้เยอะ
เห็นไหม ให้ดินหาให้เจอก่อนแล้วค่อยเปลี่ยน
เอาอันนี้
เอ้ย <laughs> บอกน้องดาเต๊กกะลูก บอกน้องดาให้น้องดากดตรงนี้นะ <laughs> สอนน้องดาตัว เวลาน้องดาไปเล่นกับแม่อะ อะไรเอ่ย <laughs> กินนมหรือยังเอานมมากินหรือยังครับ
กินนมก็ป่าดีกว่า
เอานม
นะเปลี่ยนแบบเก่า แบบเก่า
เอานมมากิน
จะไปบังหน้าทำไม
เอานมมากิน
แบบนี้ออกเลย
อ้าวเอาแล้วยัง <laughs> น้องดาเอายังอัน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 อะไรยังนะ
อืมอืม
แล้วน้องดาเข้าไปกับลูกน้องดาเข้าไป
ไหนเราหาเจอก่อน
เจอกามาเจอกระไดโดนัทเหรอ อ้าวอยู่ไหนนี่ อืม <laughs> อยู่ไหนเนาะ
มีหลายโหมดนี่เห็นไหม
<laughs> แมวแมว <laughs>
นี่ถ้าจิ้มอย่างนี้เราจะเห็นหน้าตัวเองใหญ่ๆปึ๊บ
ไม่เอาเอาหน้าเอาดิน
เออทำให้ดูเฉย
รู้ไหมอยู่ตรงไหน
เป็นหน้าหัวใจ
งง <laughs> ของไอ้นี้อยู่ตรงไหนนี่อันเนี้ย
ที่รู้
ฮะ
ขนาดที่เขาทำยังทำหาเจอได้หมด
นั่นน่ะเจอละ
เล่นเป็นแล้วไอ้
เจอละไอ้ I love you
เล่นไลน์เป็น
I love you <laughs> อ่าเจอละ
ใช่ไหมแต่เราซื้อเขาหนีเงี้ยคิดถูกไหมเขาจะได้ไม่เขาจะได้ไม่ล้ำสมัยนะ
อืม
จะได้รู้ว่าเทคโนโลยีเล่นยังไง
ไปไหน <laughs> อ่าเจออีก <laughs> อืม อืม พิซซ่าพิซซ่าอ่า
ทั้งหมดเปลี่ยนเนี่ยไอดีนหาแป๊บเดียว
อืม
ดินรู้หมดแล้วว่ามีอยู่ตรงไหนบ้าง
อ่าโจรสลัดโจรสลัด
นี่นี่นะไม่ถึงสิบไม่ถึงสิบวิ เอาเอาเอาน้ำอบเปลี่ยนเอาที่ไปลึกๆดิไปทางขวาลึกๆครับ
<laughs>
กดหรือกดมั่วเลย
นี่เนาะ
เออ ไม่ใช่อันนั้นมันรวมนี่นี่ขวามือนี่ขวามือสุด
นี่เนาะ
เออ
กับเป็ด
นะครับไอดีมีเวลาสิบวิครับจะหาเจอไหมสิบ เก้า แปด เจ็ด หก
เออ นะ
อ่าเอาไว้นะไม่ถึงสิบวิหาเจอ
<laughs>
ไม่ว่าน้ำอบจะหนีไปโหมดไหน เขาก็จะตามไปเจอ มีเวลาสิบวิครับทั้งหมดเวลาอดินแพ้สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่
อ่ายก
สาม อ่า
อืม
ไม่ถึงสิบวิเขาหาเจอครับ นะครับอันนี้มีเวลาสิบวิครับสิบ เก้า แปด เจ็ด
เรือฟอง
หก
เรือฟอง
ห้า สี่อ่าเนี่ยนะถึงสิบวิหาเจอ
นั่นแหละวิ่น
อ่ายังไม่แพ้ครับผมเขายังทำคะแนนได้ตามต่อเนื่องสี่คะแนนแล้วครับ ครับตอนนี้เขามีเวลาสี่คะแนนครับต่อไปครับแม่อบจะเอาภาพอะไรครับให้ดินหาไม่เจอครับ แหมใกล้ๆอย่างงี้ <laughs> หายากอะเนาะ อยู่โหมดเดิม
ไม่ให้ขอนี่ก่อน อันเน็ต
ไม่ค่อย นะ กด กดนะ
แม่กระด้าง
ไม่กระด้างที่ไหนไม่กระร้อยอย่างเงี้ยแล้วเนี่ย ของนอกกระด้างนะ
ก็มันกระด้าง
ของใครกระด้างของนอกนะ
ของแม่
แม่กระด้างเหรอ เดี๋ยวเราแม่เตรียม
โอ้ไม่อยาก
ได้ก่อน ได้ก่อนตรงนี้ได้ก่อน
มาได้
ลิ้นกระด้างนะอัน เอาน้องลิ้นลองโก้ของน้องลิ้นเหรอ โก้ของน้องลิ้นเหรอ
มาได้อะ
อืม
มาได้
น้องได้ก่อน
ไม่รอเหมือนเกินนะ
อ่า
แต่ที่เกิน
อันนั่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 น อาดินทำพิเตอร์เป็นนะ นั่นนั่น
ตอบตรงมากเออ
อืม
จะได้เลย
อืมอืม อืม
สติ๊กเกอร์ไง
อืม
อันนั้นหมดสติ๊กเกอร์
อืม เป็ดนั่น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 เอาเป็ดปลามา
มาทำ
อืม
ไม่ ส่งสติ๊กเกอร์ ถ้าส่งสติ๊กเกอร์มันจะอยู่ในแชทใช่ไหมแต่อันนี้มันจะอยู่ในวิดีโอ
อืม
ขึ้นตรงหน้าถ้ายินก็จะเห็นเต็มจอใช่ไหมอันนี้จะตก เยอะ จอ
<laughs> น้องดาอยู่ไหนลูก น้องดินให้เห็นหน้าน้องดินดีๆกันลูก ไม่เห็นหน้าน้องเลยดู เออเห็นหน้าดีๆโอเคนั่นแหละหน้าดีๆหันหน้าดีๆอ่ะน้องดาไปไหน ข้างหลัง ข้างหลังมีผ้าพื้นหลังด้วย
สภาพก็นี้ไงมันจะ
มาใจน้องนิ้นน้องนิ้นเป็นผ้าพื้นหลัง
เราก็มี
เออแต่น้องดาก็เป็นน้องนิ้นก็เป็นเลย อ๋อ <laughs> ตาฟังเพลงเหรอ นะตามมายัง มาดิน <laughs> มาใส่ ต้องกลับบ้านแล้วล่ะ
อย่าแล้ว
เมื่อกี้หน้าวันนี้เมื่อกี้หน้า ฮะวันนี้เมื่อกี้หน้า อ้าวน้องดิน
ให้ดีนะพูดถึง
ไอ้ ดินเอาพื้นหลังออกค่ะลูก เอาผ้าพื้นหลังออก ก็เป็นก็
เอง เนี่ยมันเป็น
อืม
มันเป็น
<laughs> อ่ะสตรอเบอรี่มาจากไหนสตรอเบอรี่ อืม อือฮึ
เห็นหรือเปล่าแม่นเปล่า ตอน
อ่ะอยู่ไหน ห้องลิ้น ห้องลิ้นปิดกล้องหรือยังอะลูก ลิ้นปิดกล้องหรือยัง